หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้
ที่ยี่สิบหก ทอดผ้าป่า วันที่สิบที่ผ่านมา มันเลยสิบสามล้านกว่า ที่เขาว่าสิบสี่ล้านบ่แม่นหวานแตะปีกายมันตั้งเที่ยวก้อนสิบสี่ล้าน เดี๋ยวนี้ได้สิบสามล้านสิบสามล้านกว่ามั้ง ใกล้เคียงกัน เราทำทุนเขา โอนสร้างเจดีย์ วันที่สิบที่ผ่านมาได้สิบสามล้าน เดือนนี้เขาเรียกว่าหาเงิน รวม สมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ให้โรงพยาบาลก่อน เดือน ถัดไปเดือนหน้าเดือน อะไรกำหนดว่าสิบเดือนพฤษภาพอดีมา ชนกับงานพระราชพิธีก็เลยเลื่อนไปมิถุนาเป็นว่ากำหนดว่าสิบหกมิถุนา เมษาพฤษภามิถุนา เมษาพฤษภามิถุนามีเวลาอีกสองเดือนกว่า สองเดือนกว่าก็ตัดเมษาเครื่องเดือนของเมษาเนี่ยออกพอเขาหาเงินแถวทั้งนี้ ก็เหลือเวลาเดือนกว่าหาเงินให้ได้สักล้านอีก หาเงินล้านถวายสร้างเจดีย์ อย่างน้อยค่อยได้ล้านอย่าให้มันขาดล้านหาเงิน หาเงินล้านก็ร่วมสร้างเจดีย์ ไปกิจนิมนต์ใส่ก็มีแต่ส่วนร่วมหมดเท่าสมุน ไปเทศอยู่ใส่ไปสวดมนต์ใส่ เขาถวายใส่ก็มีแต่เขาส่วนร่วมส่วนร่วมส่วนตัวเจ้าของไปกลับไว้ยกเว้นไว้ รวมทุน สร้างบารมีสร้างบุญสร้างกุศลน้ำเพลินมีโอกาสได้เฮ็ด ตามจังหวะตามโอกาสมีโอกาสได้เฮ็ดก็เฮ็ดไปตามโอกาสเนี่ย เพราะโอกาสบ่สิว่าได้เฮ็ดอยู่เรื่อยๆแล้วเนาะ อันนี้ก็รวมสร้างเจดีย์เดือนนี้ยังว่าหาซอยข้างโรงพยาบาลเพิ่น ความจำเป็นของคนมันได้รอผู้ใด เอาไว้ก่อนยังค่อยป่วยมีเงินกันค่อยป่วยเพราะจะได้มีเงินรักษาเจ้าของมันบ่ว่าเด้ เหตุเพศภัยในการเจ็บการป่วยมีหลายแนว ชาติชราพยาธิมรณะจังซั่นก็มีตามสายทางตามปกติวิสัยในคนสิเป็น พอแก่มายังค่อยเจ็บยังค่อยตายเพิ่นว่าเกิดแก่เจ็บตายแต่นี่มันบ่ได้เข้าแถวกันมาที่ เกิดมันก็รู้โลกก็ยังมี มาหอดยามเกิดมันก็เกิดมันมาหยังมันทันหอดยามเขาใส่ตู้อบเต็มเย็นน้ำโรงพยาบาลมันหยังมันแซงคิว มันทันถึงกำหนด ทศมาสมันทันถึงกำหนดคลอดมันก็ ลวงหัวงานมันมาก่อน อ่า อยู่ในขั้นแม่อบมา ออกมาอบทั้งนอกเข้าตู้อบเพราะยังบ่ทันได้แก่ยังบ่ทันได้ถึงเวลาคลอด ขั้นบ่ทันถ่วนมันเกิดมาก่อน ร่ม ขับดันออกมากรรมมันขับดันออกมาหอดยามเกิดบ่เกิดก็มีหลาย ข้างพุทธกาลเพิ่นกล่าวในประวัติภาษาวกเห็นบ่ กล่าวถึง ประวัติของ ภาษาวกผู้ใหญ่เป็นอสีติมหาสาวกแห่งพระศิวลีจังซี่ บุพกรรมของเพิ่นไปเลี้ยงควาย ด้วยความคึกคะนองจับเต่ามามาใส่ งาไม้ไว้ เฮ็ดหยังเต่าตีนมือก็ส่ำนั้นต้องดิ้นเดียวดาวเดียวดาวอยู่ตามประสา ขาสัมผัสบ่ถึงหยังก็สู้หยังบ่ได้ก็ได้ส่ำนั้นแหล้วกำลังมีส่ำนั้นกำลังของเต่าเบิ่งโลด ขาสี่ขาจากอันไหนเป็นมืออันไหนเป็นขาล่ะ เท้าหนุ่มเท้าใหญ่หั่นเดียวดาวเดียวดาวหั่นสู้บ่ถึงหยังเกาถึกกิ่งไม้งาไม้ก็ซอยอยู่ของบ่ได้ มือรุ่นมากก็ไปเลี้ยงควายทั้งอื่นซะลืมข้าวผ่านไปเจ็ดมื้อยังค่อยคิดพ้อเอ้า ความคึกคะนองคิดพ้อก็หัวใจหักข้ามเหมือนกันล่ะผู้เพิ่นบอบบางก็บ่พอประมาณ กลับไปทางเก่ายังค่อยได้ไปซอยขึ้นในกรรมตัวนั้นล่ะ แต่มีหลายอาการหลายกรรม ต่างกรรมต่างวาระมาให้ผล บ่มยินท้องแม่อย่างเจ็ดปี กรรมวิบากกรรมมันรู้ว่ามันให้ผลเผ็ดร้อนขนาดใดทั้งแม่ทั้งลูก แม่ก็อุ้มท้องเจ็ดปี ไปมีกรรมหยังก็มีอยู่พ่อหมอพอดีสิมาทกทรมานกับทารกในครรภ์ เนี่ยความเป็นไปของสรรพสัตว์เกิดแก่เจ็บตาย มันบ่ได้เลี้ยงคิวกันมากคือว่าน่ะถึงเวลาถึงวาระความพร้อมยังค่อยเจ็บแก่ยังค่อยเจ็บยังค่อยตาย เดี๋ยวนี้บ่ทันพร้อมมันบ่เห็นว่าล่อคิวล่อเวลาผู้ใดเลย ชาติชราพยาธิมรณะ เป็นสมบัติของผู้เกิด เกิดขึ้นมาแล้วประสบพบเห็นสิ่งโมนี่เพิ่นยังว่าแก้ เอาความเป็นสิริมงคลเอาความเป็น มองเห็นผิดเห็นภัยมองสิ่งมื้อนี้ให้เป็นภัยภัยในวัฏสงสารก็สิ่งมื้อนี้ล่ะเพิ่นว่า นั่นเป็นพิษเป็นภัยเป็นขวากเป็นหนามเป็นอุปสรรคในข้าง ความสุขความเจริญตามความปรารถนาของจิตจิตน่ะปรารถนาความสุขให้เจ้าของแต่มันบ่ได้ประสบพบเห็นความสุขไม่เห็นความเจริญเพราะหยัง เพราะสิ่งที่มาก อำนวยความทุกข์ให้คือหยัง คือความเป็นจริงของสัตว์สังขารมันอำนวยความทุกข์คืออำนวยความทุกข์ก็คือ สิ่งที่มันเป็นวัฏวน เกิดกับ เสียด ท่านออกมาจาก การ ทุรนทุรายออกมาเพราะบ่เกิดกับบ่ได้ ล่ม ของแม่ขับดัน มันมีช่องทางใดมีช่องทางเดียวก็ได้เกิดตามช่องทาง ขับแคบตีบตันจังซั่น แทบสลบสลายแทบตายบางคนก็ตาย เพิ่งเห็นมาประจำโลกประจำสงสารนี่ก็คือในขณะที่เกิดเกิดมาตายเลยก็มีเกิดมาตายอยู่ในครรภ์ก็มี เพราะว่าอย่างเพราะความ บีบคั้นจากทุกขเวทนานั่นนะเพิ่นว่าเครื่องอำนวยความทุกข์ก็คือชาติชราพยาธิมรณะ เป็นอุปกรณ์เสริมทางความทุกข์ปกติมันทุกข์อยู่แล้วล่ะกายน่ะบ่มีอยู่ปกติ บ่มีอยู่ดีมีสุขหยังกายกายของสัตว์กายของคน เป็นเรือนร่างของโลกเรือนร่างของทุกข์เป็นสถานที่อยู่ส่องสุมของทุกข์ แต่ใจเฮาเลยไปพ้อยฝ่าพ้อยฝนไปโง่อุปทานยึดมั่นถือมั่นก็เลยทุกข์ไปตาม ทุกข์ไปตามสิ่งที่บ่ควรสิมาทุกข์พอจิตใจเป็นนามธรรมเป็นผู้รู้ รู้เรื่องเล่ามันนั่นก็เลยพ้อยฝ่าพ้อยฝนไปทุกข์นำเพิ่นว่ามันโง่ เพิ่นจึงเอาความเฉลียวฉลาดสร้างความฉลาดสร้างบุญกุศลให้เกิดฉลาดสร้างบุญแล้วเราจึงกระทั่งกลายเป็นกุศลธรรมบุญเป็นกิริยาของความสุขความเป็นปกติผาสุกคำนี้เครื่องระงับ ระงับความฟุ้งซ่านระงับความ อภัพเอาเฉามันสิเศร้าหมองจิตใจมันสิเศร้าสิหมองสิขุ่นสิมั่ว มันสิมองไม่เห็นทางออกเพิ่นว่าเอา บุญมาขัดเกลาขัดเกลาจนทางกลายเป็นความเฉลียวฉลาดเรียกว่ากุศลธรรมเกิดที่จิตที่ใจ บุญกลั่นมาเป็นกุศลกุศลธรรมอยู่ที่จิตที่ใจดวงไหนจิตใจดวงนั้นสิมีช่องทางดำเนินชีวิตได้ถึกตรงตรงตามคล้องคล้องธรรม เพิ่นยังกล่าวถึงสิกขาบท เพิ่นยังกล่าวถึงทางดำเนินเรียกว่าไตรสิกขา ทานศีลภาวนาก็เป็นช่องทางหนึ่งศีลสมาธิปัญญาก็เป็นช่องทางหนึ่งเป็นช่องทางเกื้อกูลจิตใจของของเจ้าของ จิตใจของเฮานั่นล่ะมีอยู่ภายในอยู่ทุกคนทุกคนรู้อยู่ว่ามีจิตถ้าว่ามีจิตมันก็เป็นต่างจากของใหม่ของพื้นบ่ มันก็หัวต่อดีๆล่ะคนผู้หนึ่งผู้หนึ่งแต่นี่มันต่างจากหัวต่อต่างจากขอนใหม่ขอนพื้นเพราะว่ามีมโนธาตุคือจิตคือใจ จิตใจมันถือข้องจิตใจหนึ่งเราสามารถที่พัฒนาการให้เกิดความเฉลียวฉลาดในขณะเดียวกันมุ่งกลับกันบ่ส่งเสริมเจ้าของก็โง่ นักด่านี่หันละ ความโง่มันพ่ายเฮาเฮ็ดหยังมันพ่ายเฮาโลภพ่ายเฮาโกรธ ราคะขินาโทสะขินาเป็นฟืนเป็นไฟไฟกองเก่า มันบ่ได้สุมกองใหม่เนี่ยมันสุมกองเก่าคือสอนให้เฮาโลภสอนให้เฮาโกรธ เออ เกี่ยวโกรธโกธามีแต่ อยากแต่ม่านอยู่ใน อากัปกิริยาของคนผู้หนึ่งคนผู้นั้นสิบ่เป็นตาเข้าใกล้บ่เป็นตาคบ มีผู้ใดอยากคบค้าสมาคมเพราะอย่างเพราะเอารัดเอาเปรียบเป็นฟืนเป็นไฟไม่ใช่เข้าใกล้เข้าใกล้แล้วมันห่อน เจ้าของอยู่กับเจ้าของบ่รู้จักว่าเจ้าของห่อนเพราะอย่างเพราะมันโง่อวิชชาครอบงำ กิเลสตัณหาอวิชชามันครอบงำหัวใจดวงใดหัวใจดวงนั้นมืดมิดปิดทวารบ่มีกลิ่นอายของศีลของธรรม เพิ่นยังเอาเอามาคบค้าสมาคมของบัณฑิตนักปราชญ์เสวนาจะพาลนังปัณฑิตานังจะเสวนาเพื่อในคบค้าสมาคมกับบัณฑิตกับนักปราชญ์กับ กัลยาณชน เฮาเป็นปุถุชนเป็นพาลชน เป็นปุถุชนคนหยาบ สัวสาละมกขนาดไหนถ้าเฮาไปคบกับบัณฑิตนักปราชญ์ อีเกิ้งมันสิมีหยังอีเกิ้งมันบ่มีแสงสีหยังมันมันได้มีแต่ก้อนหินมีแต่ภูผาหิน เฮาเหลียวเบิ่งคืออีเกิ้งคือส่องแสงสว่างนุ่มนวลในสายตาเฮาเห็นแสงสว่างจากดวงจันทร์ เห็นอย่างนั้นเห็นแรงสะท้อนแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์พอมันไปเข้าใกล้โคจรไปใกล้ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ก็สาดส่องแสงไป มันก็ปะทะเอาแสงรัศมีของดวงอาทิตย์สะท้อนกลับมายังโลกมนุษย์ตาคนยังเหลียวเห็นดวงจันทร์มีแสง แสงของดวงจันทร์ นวลจ้าสว่างไสวเวลากลางค่ำกลางคืน บ่มีหยังสิมาเกินดวงจันทร์เพราะว่ารัตติมาภาติจันติมา เห็นบ่ในถ้ำเพิ่นกล่าวไว้ใน ห่วงราตรีราตรียาวสั้นขนาดใดก็ตามบ่มีหยังสิสว่างไสวยิ่งกว่าดวงจันทร์ เพิ่นผูกเป็นคาถาดิวาตปฏิอริโจรัตติมาภาตภาติจันติมา ทองเว้นบ่มีหยังสู่ตะเว้นได้เพิ่นว่า ใน ท่ามกลางของแสงสว่างทั้งหลายบ่มีหยังสิมาสู่แสงดวงอาทิตย์ในเวลากลางวันแต่กลางคืนในดวงอาทิตย์อยู่ไสแสงดวงอาทิตย์อยู่ไส มันลับขอบโลกลับขอบฟ้าไปมันก็ส่องแสงสะท้อนก็มายัง วัตถุชิ้นมืดก็คือดวงจันทร์ ดวงจันทร์ที่อยู่ใกล้ชิดกับโลกเฮาดวงดาวทั้งหลายก็มีแสงสว่างมาจากดวง อาทิตย์ดวงนั้นๆมันเพราะฉะนั้นดวงดาวบนท้องฟ้ามันสามารถสิมา เปล่งแสงรัศมีได้ยิ่งกว่าดวงจันทร์เพราะดวงจันทร์มันอยู่ใกล้ ถึงสิน้อยกว่าดาวดวงอื่นดาวดวงอื่นใหญ่ขนาดใดถ้ามันอยู่ไกลก็เลยแปลงแสงรัศมีมาบ่สู่ดวงจันทร์เป็นอย่างว่ารัตติมาภาติจันติมา ในเวลาทำกลางห่วงกลางคืน สิยาวนานขนาดใดก็บ่มีอิหยังสิมาสู่แสงดวงจันทร์แสงดวงจันทร์บ่มีแสงบ่มีแสงเป็นหยังจังมีแสงเพราะมันสะท้อนจากแสงดวงอาทิตย์ นี่คือกันล่ะถึงเฮาสิเป็นพระราชนปุถุชนคนหยาบขนาดใดเฮามาคลุกคลีที่มองกับบัณฑิตชนเพิ่น รัศมีของบัณฑิตชนกลิ่นอายของบัณฑิตชนกิริยาการของบัณฑิตชนคือหยัง คือคุณงามความดีที่เพิ่นพากระทำ เป็นเป็นหัวหอกเป็นเป็นแนวทางเป็นเอติแบบฉบับ เพิ่นสิเล่าสิจูงเฮาไปทางใดบ่พ้นออกไปทางคุณงามความดีเพราะหยังเพราะบัณฑิตย่อมทำความดีให้กับเจ้าของบ่ทำความชั่วลามก จกเป็นในเจ้าของเพราะหยังเพราะบัณฑิตเพิ่นบ่นิยมความบ่ดีเพิ่นนิยมความดีความถูกต้องดีงามทั้งหลายอยู่กับบัณฑิตชน จนกระทั่งเพิ่นลากกันไปจูงกันไปขึ้นสู่ความเป็นอริยชน เป็นผู้ประเสริฐชนที่ประเสริฐคือหยังคือความประพฤติที่ประเสริฐ มีแต่ความเมตตาดูสงสาร เห็นผู้อื่นอาภัพอับเฉาเห็นผู้อื่น เศร้าหมองเห็นผู้อื่นบกพร่อง ในเบื้องเจ้าของเบื้องเพิ่นเบื้องโตเจ้าของมีสามารถสิเกื้อกูลสงเคราะห์สงหาได้บ่ มีพละกำลังพอประมาณก็ยิบยื่นความช่วยเหลือความเสียเฉลี่ยเฉลี่ยเจือจานให้ผู้ตกทุกข์ได้ยากลำบากลำบน พอเฮาเคยเป็นคนลำบากเขาเห็นรสชาติของความลำบากมันเผ็ดร้อน มันมืดมันมิดอัตคัดขัดสนหมดล่ะความลำบากลำบนลำบากมันเป็นอย่างจะมีผู้ใดปรารถนาความลำบากไม่มีผู้ใดปรารถนาไม่มีผู้ใดต้องไม่มีผู้ใดต้องการแต่ความลำบากมันตามมาตามเวลา มันมาตามวาระคือยังกงกรรมกงเกวียนมันหมุนโคจรมาถึงเฮ็ดให้โง่จิตใจดวงนั้นคือโง่แท้ หาทางสิหาอยู่หากินปานนั้นก็บ่สามารถสิเอา ประกอบสัมมาอาชีพก็ตามประกอบมิจฉาชีพก็ตามบ่สามารถที่สิหาทรัพย์มาเพื่อจุนเจือ ฐานะพยุงฐานะครอบครัวเจ้าของได้มันเป็นอย่างนั้นเรียกว่าความโง่มาครอบงำ บุพกรรมคือ อกุศลธรรมครอบงำหัวใจเพราะฉะนั้นจึงได้มีการเกื้อกูลมีการสงเคราะห์สงหาจากผู้ที่เฉลียวฉลาดจากผู้ที่มีกำลังจากผู้ที่มีโอกาส การเฮาซื้อถือว่าเฮามีโอกาสส่ำใดเฮาเสียสละความเป็นปกติของเฮาเพราะว่าเฮาอิ่ม เฮามีเวลากินแล้วมันอิ่มแล้วเหลือนั่นก็เป็นเหลือเหลือของเหลือกินของเหลือใส่ให้ผู้อื่นกินได้บ่น้อ อืมเฮาว่าเฮาเป็นของเด่นของเศษของเหลือของเก่าของที่ใส่แล้วผ่านการใส่แล้วคือบ่มีความหมายสำหรับเฮาแม่นอยู่ตอนนั้นบ่มีความหมายบ่มี ความหมายบ่มีหยัง สำหรับเฮาเพราะบ่จำเป็นเพราะว่าเจ้าของดูมันเต็ม คือยังฟองน้ำมันดูดซับเอาน้ำนั่นล่ะมันเต็มแล้วอิ่มแล้วเต็มแล้วแล้วฟองน้ำมันดูดซับน้ำมันเต็ม ยกขึ้นกันหนักตึงเพราะหยังเพราะมันเต็มด้วยน้ำน้ำก็ยังเหลืออยู่ในภาชนะเป็นอย่างจังบ่ใส่ให้มันหมดเป็นอย่างจังบ่ให้มันหมดมันเต็มแล้ว นั่นส่วนที่เหลือนั่นเป็นไหนมันเป็นส่วนทางเกินความจำเป็นเหลือความจำเป็นให้ผู้อื่นใส่สอยได้บ่ในขณะที่ผู้อื่นกำลังโหยหาโหยหิวน้ำน้ำที่เฮาอยู่ในภาชนะของเฮาเป็นสิทธิของเฮาเองเฮาให้ยกให้ผู้อื่นผู้อื่นได้รับความอุดมสมบูรณ์ได้รับความสมเย็นได้รับความอิ่ม ถึงสิขาดตกบกพร่องถึงสิบ่อิ่มถึงสิบ่สมบูรณ์กับพ่อบรรเทาเบาบางความ ทุกขภาพทุกเวทนาเกิดจากการขาดแคลน นั่นผู้อื่นได้รับการสงเคราะห์สงหาจากผู้หยิบยื่นให้ผู้อื่นผู้นั้นล่ะ ต้องได้รับความ เห็นอกเห็นได้รับความเมตตาเห็นอกเห็นใจจากผู้อื่นจะต้องมีแก่ใจ ใจสิหยาบก้านสิหยาบช้าละมกไม่ได้ใส่กระตามย่อมสำนึกในขณะนั้นว่าเจ้าของได้รับ จากผู้นั้นได้รับสิ่งนั้นจากผู้นั้นมันก็ต้องสำนึกดีๆเป็นเรื่องดีๆเกิดที่จิตที่ใจกล่อมเกลาจิตใจสงหยาบหยาบ จิตใจดวงอื่นจิตใจดวงใดสิหยาบขนาดใดได้รับการสงเคราะห์สงหาประโยชน์ท่านั้นจะประโยชน์ชั้นจะ ขอให้เหตุเป็นปกติเหตุออกจากหัวใจทำบุญทำทานจาคาเสียสละแบ่งปัน พูดยิบยื่นให้ก็ได้รับความสุขก่อนแล้วก็คือมีใจเอียบเอิบอิ่มในการให้กิริยาการที่ให้เป็นความสุขเป็นปกติวิสัยของบัณฑิตนักปราชญ์สอนการท่านั้นจ้าเป็นว่าจังเจาะคะจาคะสงขะสงหาเป็นว่ากิริยาการแห่งบุญสังคหวัตถุเป็นว่าวัตถุแห่ง วิธีการนำ น้ำอัดน้ำถ้ำเข้าสู่จิตสู่ใจก็คือ สังคหวัตถุ เพื่อนเอื้อนธรรมชาติของการยิบยื่น วัตถุทานให้เป็นทายทานสำหรับผู้อื่น ผู้ที่มารับ รับด้วยความเต็มอกเต็มใจพออย่างเพราะมันขาด ไฟกำลังใหม่ก้นกระทะเติมน้ำเข้าไปกระทะยังสิบ่พอใจ พอกระทะมันสิก้นใหม่อยู่แล้วพอขาดน้ำหม้อมัน ใหม่หม้อสิใหม่ไฟมันไม่ยอมถอย ไฟไม่ยอมถอยไฟเผาลมอยู่ตลอดเวลาแต่น้ำมันแห้ง มีคนเติมน้ำเข้าไปกระทะถ้ามันมีความรู้สึกนึกคิดหม้อถ้าไม่มีหัวจิตหัวใจมันก็ยังพอใจ อันนี้คนมันบ่แม่นหม้อบ่แม่นกระทะ ได้รับสัมผัสสัมพันธ์จากทุกเวทนาจากปกติวิสัยของความเป็นอยู่ของคนหรือว่าผิดปกติจากความชราคำคลาจากความเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นทุกข์เป็นร้อนอาภัพทุกขะอยากไร้เข็ญใจอย่างใดอย่างหนึ่งมีแต่แล้วล้วนแล้วแต่อุปกรณ์แห่งทุกข์ อุปการะมองใดมันเป็นความกดขี่ข่มเหงกดขี่ข่มเหงผู้ใดกดขี่ข่มเหงผู้เสวยผลกรรมในตอนนั้น แต่อยู่ในท่ามกลางนักปราชญ์บัณฑิตอยู่ในท่ามกลางกลุ่มกัลยาณชนกัลยาณชนนั้นสงเคราะห์สงหากัน คนกลุ่มนั้นก็ย่อมเฉลี่ยเจือจานความสุขความทุกข์ให้กันและกันบ่ได้เห็น เป็นเกาะเป็นดอนบ่ได้เห็นเป็นวักเป็นเขาเป็นเข้ามีแต่ความ พยายามปรับสมดุลพยายามบรรเทาโทษบรรเทาทุกข์ให้กันและกันนั่นแหละสังคมนั้นต้องเป็นตะยูต้องเป็นตะเบิงต้องหนาอยู่ อันนี้เฮาอยู่สังคมใดเฮาก็สร้างสังคมนั้นที่เฮาอยู่สังคมส่วนแคบของเฮาก็สร้างส่วนแคบคือครอบครัวผัวเมีย มันสิยากไร้เข็ญใจขนาดไหนก็เบิ่งตากันเบิ่งปรึกษาหรือกันอย่าไป อืม ทิ่มแทงหัวใจกันในขณะที่มันกดดันในขณะที่มันถูกพยายามเบ้ากันภาษาเดียวกันก็คืออย่างหาทาง คลี่คลายปัญหาพอปัญหาเกิดแล้วก็คลี่คลายปัญหาด้วยสติด้วยปัญญา มันยอมผ่านวิกฤตไปได้นั่นส่วนแคบจากนั้นมันส่วนกว้างออกไปกว้างไปเท่าใดกับปัญหาหลายเท่านั้น แห่งกว้างแห่งหลายแห่งใหญ่แห่งหลายปัญหาพอโลกนี้เป็นโลกของปัญหา เออเพราะยังนักปราชญ์บัณฑิตขึ้นมาเป็นครั้งเป็นคราวโดนๆสิมีพระพุทธเจ้าโดนๆสิมีดาวฤกษ์โดนๆสิมีดาวเคราะห์โดนๆสิมีแสงสว่างมาผ่าน เออสาดส่องแสงให้โลกรู้ว่านี่นะโลกนี้เป็นของจริงจริงขนาดไหนก็จริงล้วนแล้วถ้าเครื่องอำนวยความถูกคือโลกนี้เป็นของทุกข์ กิริยาของโลกคือเป็นผู้ให้ผลของโลกลักษณะของโลกให้ผลอยู่หน้าเดียวคือทุกข์ทุกข์เท่านั้นละตั้งเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปทุกข์ไม่ เกิดทุกข์ไม่ดับหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงกันเข้ามา เป็นกิริยาของทุกข์เป็นลักษณะการของทุกข์แล้วเขาสิมึงเอาปีงอเมื่ออยู่กับรับผลของทุกข์อยู่ซ้ำนั่นบ่ มันก็ผสมฐานะสำหรับผู้แต่ว่าผู้มีการสดับตรับฟังมีการศึกษาเรียกว่า เราศึกษาเขาเป็นสาวกสาวิกาของจอมปราชญ์นักปราชญ์พ้นพาหนีจากทุกข์นักปราชญ์พ้นค่าแก้ทุกข์นักปราชญ์พ้นพา ปองทุกข์ว่างทุกข์เอาความจริงมาพิจารณาเบิ่งพิจารณาโดยจิตโดยใจโดยสติปัญญาเห็นกองทุกข์เป็นความเป็นจริงก็ว่างไว้เพราะมันเป็นคนละอย่างกับเฮา เวลานี้มันเข้ามาเป็นพันผูกพันพันธนาการเนี่ยคืออย่างคือกิเลสตัณหาอาสวะคุณสมุทัย สมุทัยเป็นเครื่องร้อยลาดมามัดใจเฮาติดกับกองทุกข์ทุกข์ยุคกับธรรมชาติของความเป็นจริงมันก็เลยไหลมาหาหัวใจ มันมามัดมาหุ่มมาออมาเป็นเนืองอันหนึ่งอันเดียวกันกับเฮาแล้วเฮาก็เลยกลายเป็นกองทุกข์ทั้งกอง ไฟทั้งกองเลยกลายมาสมส่วงเฮาที่จริงมันคนละอย่างกันมันเป็นคนละอย่างกันมาแต่ต้นแต่เฮาโง่เฮาบ่ฉลาดเขาจึงหาวิธีให้เกิดความฉลาดทางแห่งความฉลาดคืออย่างคือไตรสิกขาทานศีลภาวนา ศีลสมาธิปัญญาเป็นช่องทางการหาความเจริญให้เกิด มันบ่ทันเกิดพอเฮาสิโดดไปหาความสุขเลยกับบ่ทันได้เฮาก็ ต้านไปโศกไปจังซี่ล่ะ คอยโศกคอยต้านไปจังซี่ล่ะมันสิฮอด มันสิไปฮอดไสภาษาจีโปมมันสิขุดฮู้ไปเลิกปานใด เออซ้ำสิขุดเอาจีโปมเนี่ยมีวิธีขุดอยู่หั่นล่ะนี่แม่นเซาะไปเซาะไปมันก็จะสุดแขนสุดยืดสุดแขนก็เลยบ่ได้จีโปมเห็นบ่เฮาสิตามเอาลังควานเอากิเลสตัณหาสวะมันก่อกวนภายในจิตในใจ ก็มีการลงทุนแน่ตัวเบิกไปต้านไปก็ยังอิดล้าก็ยังเหนื่อยเบิกขึ้นอย่างต้านอย่างเพราะว่าต้องการ สิขุดเอาตัวนั้นสิขุดเอารากเหง้าเขามูลของเรื่องราวของโลกคืออย่างคือ โลภมูลโทสะมูล อืมมันโลภมันโกรธเขาจึงเอาความเสียสละนั่นคนละฟังกันเขาเป็นไปตามกับมันเขาเป็นไปตามแบบมันคืออย่างคือเป็นไปตามความโลภความโกรธ อำนาจของมันคือโลภคือโกรธโลภโมโทสันโกรธถ้าเกี่ยวโกรธมีอยู่ในจิตในใจเขาเขาแสดงกิริยาการแบบมันปั๊บกลายเป็นทาสของมันซ้ำ เขาจึงในสวนทางกับมันก็คืออย่างมันโลภเขาเสียสละ มันสิเอาเขาสิหายเห็นบ่ มันมีแต่อยากได้เขานี่อยากให้อยากให้มันอยากได้ได้มาอย่างได้มาเห็นรสชาติมาแล้วมีตาโทก ได้มาเท่าไหร่ได้มาเอามาเอามือเงินง่ำ เอามาทับถมเจ้าของได้มาด้วยความชอบธรรมยิ่งความชอบธรรมก็ยังเป็นผิดเป็นภัยระดับหนึ่ง ใครบ่ชอบธรรมว่าได้ว่าได้ชอบธรรมตามเขาล่องคล้องธรรมเราได้มาเป็นวิบัติชิบหายละได้มาหลายได้มาน้อยวิบัติเพราะอย่างเพราะเสียไปเสี่ยงไว้ใส่คนยังคอยสิบ่เห็นกฎหมายสิมาเห็นเพราะได้มาด้วยความบ่ชอบธรรมด้วยความผิดพลาดขัดเกิดจากเขาล่องคล้องธรรมคืออย่างคืออาการกิริยาของความบ่ชอบ เป็นมิจฉากัมมันตะเป็นมิจฉามนิชาเป็นความบ่ชอบธรรมตามอตามธรรม มันมาช่องทางได้สมบัติมองใดมันได้มากองเท่าพวกเขามันก็มาทับ ทับถมเฮาหนักเท่าซ้ำภูเขาทับนั่นแหละเพราะอย่างเพราะ ความใดๆมาหรือความประชอบทางเพื่อเป็นมิจฉามิจฉาทิฏฐิออกมาสร้าง อาชีพก็คือมิจฉาวินิชามิจฉากัมมันตะ มันต่างจากสัมมา อาชีวะสัมมา ทิฏฐิสัมมาทิฏฐิอยู่ใส่สัมมาทิฏฐิก็เกิดที่เฮาสร้างขึ้นที่จิตที่ใจเฮาสิหา ทรัพย์หาสมบัติได้เลยสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะอาชีพชอบการงานชอบเลี้ยงชีพชอบมีแต่ความชอบธรรม ความบ่ชอบธรรมคืออย่างคือมิจฉาวินิชามิจฉากัมมันตะมิจฉาชีวะเป็นอาชีพบ่ชอบบ่ชอบตามกฎหมายบ่ชอบตามวัฒนธรรม บ่ชอบตามคล่องคล่องธรรมได้มาแล้วมันทับถมของเฮากลายเป็นวิบัติชิบหายกลายเป็นความเร่าร้อนคุณมั่วยิ่งกว่าเขาร้อนยิ่งกว่าเขาหนักยิ่งกว่าเขายิ่งกว่าเดิมเพราะอย่างเพราะเขาเป็นทาสกิเลส กิเลสมันกล่อมให้ไปช่องทางนั้นเพิ่นยังว่าให้หาด้วยความชอบธรรมเพิ่นบ่ได้ห้ามเด้ เพิ่นให้หาด้วยความ กระเม็ดกระแม่ด้วยความเฉลียวฉลาดด้วยความภาคความเพียรหาทรัพย์สมบัติให้เป็นสมบัติได้มาแล้วก็เป็นสมบัติได้น้อยได้หลายก็เป็นสมบัติเพราะอย่างเพราะยังความอบอุ่นเย็นใจมาสู่เจ้าของ เจ้าของผู้เป็นผู้เสาะแสวงหาต้นทุนได้มาแต่ใดก็ได้มาด้วยความชอบธรรมมันก็ชอบอัตตามธรรมเขาก็ใส่ด้วยความชอบธรรมจ่ายด้วยความชอบธรรมเก็บด้วยความชอบธรรมจะได้หลายได้น้อยมีหลายมีน้อยก็มีด้วยความชอบธรรม ชอบธรรมะธรรมโมมันยัง เข้ากันในกำลังของธรรมคือกิริยาการได้มาของธรรมคือทรัพย์เพื่อสมบัติ สมบัติแปลว่าความนำความอบอุ่นมาสู่เจ้าของเจ้าของเป็นเจ้าของสมบัติชิ้นนั้นถึงสิมากสิน้อยก็เป็นความอบอุ่นเย็นอกเย็นใจภูมิอกภูมิใจว่าเฮา บ่ได้เกิดเปล่ากินเปล่าบ่ได้เป็นผู้พี่มีแต่ผู้สอแสวงหาขจัดปัดเป่าความ ความอาภัพความบ่เป็นทางเจ้าของก้อนนั้นเป็นใดหมายที่นั่นเป็นใดเห็นเมื่อเห็นเจ้าของเบิ่งเจ้าของเห็นเจ้าของเบิ่งผู้อื่นเห็นคือกัน บ่มีผู้ใดแตกต่างไปจากกันมีแต่ความละโมบโลภมากมีแต่ความชิงดีชิงเด่นแกล้งแย่งชิงดีชิงเด่นซึ่งกันและกันได้อีหยังหั่นได้แต่ความ มีแต่เป็นข้าศึกศัตรูต่อกันและกันเห็นบ่เพราะมันแย่ง อืมมันแย่งกันมันยังเพ่งเล็งสิเอากูก็สิเอามึงก็สิเอาต่างคนต่างสิเอาเพราะมีสมบัติมีจำกัด ก็เลยกลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันกลายเป็นความแก่งแย่งกันมันมีความสุขหม่องใดหาความผาสุกหม่องใดสังคมแบบนั้น เขายังถอนโตมาอยู่กับสังคมของบัณฑิตชนบัณฑิตชนมันพาเฮ็ดอย่างพาเฮ็ดอย่างจังลุงพ่อพาเฮ็ด พ่อและแม่พาเฮ็ดเป็นพากินพาท่านตื่นเช้ามาขนขวายในการกิจการงานบุญทำบุญทำท่านพระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นมารับบิณฑบาต บิณฑบาตอาหารตกลงยังบาตแต่คุณธรรมศีลธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมวิมุตติธรรมตกมาสู่จิตสู่ใจของผู้กระทำ ผู้กระทำคือผู้ใดให้มีให้มีเฮาอยู่ในหันจักคนแหน่ อืมพอเพิ่นเปิดกว้างให้เฮายังบ่ไปอยู่ในช่องทางนั้นเฮาก็เป็นความ วิปริตแปรปรวนไปจากคล่องคล่องธรรมเฮาสิได้รับความ สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์มาจากไสมันบกพร่องเพราะความประพฤติเฮาบ่มี เพิ่นยังว่ามีความประพฤติปฏิบัติให้เป็นธรรมชาติที่สามารถสิมาขจัดปัดเป่าธุลีอันเป็นของที่อยู่ปกติดั้งเดิมภายในจิตในใจ ราคะกินาโทสะกินาเป็นฟืนเป็นไฟเฮาเอาน้ำมาดับไฟคือน้ำอัดน้ำธรรมอดทนเอา มันบ่เป็นอยู่แล้วแล้วเราบ่ได้เป็นอยู่ตลอดกาลประวัติศาสตร์ดอกมันเป็นในขณะที่เฮาเผลอ เฮามีสติขึ้นมาของมันนั้นก็ระงับยับยั้งหรือว่าถอยห่างไปหันเฮามีสติอยู่ทุกขณะสิ่งมันนั้นมาใกล้ชิดกับเฮาบ่ได้ดอก พอสติเป็นธรรมสติเป็นธรรมมาติกาสติเป็นโรงงานผลิตธรรมะสามารถที่จะมาเป็นคู่แข่งเป็นข้าศึกศัตรูต่ออธรรมธรรมเป็นข้าศึกศัตรูต่ออธรรมโดยมีเวทีจิตเวทีใจ จิตใจของเฮาเป็นวิธีซักซ้อมเป็นวิธีขจัดปัดเป่าเป็นวิธีทำงานงานของผู้สร้างมรรคสร้างผลคืออย่างคือเอาอัดเอาธรรมเริ่มตั้งแต่สมาธิถึงสมาสมาธิเพิ่นว่ามรรคมีองค์แปดขยุกับการกิริยาการของเฮาสิสร้างขึ้นผลิตขึ้น มี จักองค์ก็ตามล่ะขอให้จิตใจเฮามีสติตั้งขึ้นมาปั๊บจิตใจมีสติมันสิคลอดออกมาจาก สิ่งที่เป็น ธรรมมาติกาก็คือสติสติเป็นธรรมมาติกาสติเป็นพ่อเป็นแม่ของธรรมทั้งหลายทั้งปวง ธรรมทั้งหลายเริ่มตั้งแต่ศีลธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมตลอดถึงวิมุตติธรรมธรรมทั้งปวงที่ว่ามานั้นสิมาสามารถสิมาส่งอยู่กับจิตกับใจประเภทที่ตั้งสติขึ้น ถึงสิโง่เขาเบาปัญญาขนาดใดถึงสิ ล่ามกยกเปรตมาจากไสบ่สำคัญสำคัญเขาตั้งวิชาความรู้ตั้งศาสตราวุธของอรรถของธรรมคืออย่างสติธรรม ก้าวขึ้นไปสู่คำว่าวิมุตติธรรมออกไปจากรากเหง้าของมูลของความดีทั้งหลายทำดีความดีทั้งหลายปลูกฝังที่จิตที่ใจในขณะเดียวกันมุมกลับกันขณะนี้มันเป็นอย่างมันมีแต่ธรรมชาติที่เป็นกิเลสตัณหาอาสวะมาครอบครองใจครอบครองจิตครอบครองใจจิตใจเขาเลยมืดมนอนธการมืดดำกำตาหาสาระบ่ได้เวลานี้ ถ้าเขาจับถ้าเขามีคละเข้ากันด้วยความดีและความบ่ดีคละเข้ากันอยู่นี่เขาก็เลือกเฟ้นเอาส่วนดี ส่วนดีมีเวลาสร้างความดีเอาความดีมาจิตที่จิตที่ใจคือยังผ่าแพร่มันสิเป็นผืนใหญ่ผืนน้อยก็สำเร็จจากช่างหูเขาลงทุนเขาสร้างผืนน้อยผืนใหญ่ เอาผืนใหญ่ได้เท่าใดมาสำเร็จประโยชน์เป็นเครื่องนุ่งห่มตัดเครื่องนุ่งก็ได้เครื่องห่มก็ได้เครื่องจับใช้ใส่สอยเอามาใส่มาสอยเอามาค้าทำมาค้าขายก็ยังได้ทำมันเหลือเฟือทำมันมากมากกายกองจากการกระทำของเจ้าของ อืมทุกอย่างมันมีกิริยาการมีการเริ่มต้นทักท่อเริ่มต้นทักท่อไปทักท่อไปเกิดความมุมานะอุตสาหะพยายามพอเห็นผล ในขณะที่ยังไม่เห็นผลก็เกิดความขี้เกียจขี้ข้านมีแต่ความขี้เกียจขี้ข้านท้อแท้อ่อนแอไปหมดนั่นล่ะเพราะเราเห็นผลงานของเจ้าของใกล้เขาใกล้เขาคือยังเขาเกี่ยวก่อเกี่ยวน้ำนั่นล่ะทำให้ทำหน้าคือกันหมด ในขณะที่ลงให้ลงงานหน้าตอนแรกเอือดพออดมีแต่ขี้เกียจขี้ข้านง่วงเหงาหานอนเป็นอยู่อันหมด ขี้เกียจขี้ข้านเสลื่อมสลือง่วงเหงาหานอนเป็นนิวรธรรมมากดทวงบ่อยากเฮ็ดบ่อยากก้าวบ่อยากไปเพราะได้เฮ็ดไปมันได้ผลงาน เหงื่อไหลไข้ย่อยหลังมากเห็นผลงานพออย่างเพราะมันใกล้แล้วหน้าหน้าก็สิหมดเกี่ยวเขาก็สิฮอดผลงานมันก็ขยันมันเพียรมุมานะมีพละกำลังมาใส่ความมานะมาใส่ความขยันมันเพียรมาใส่มาจากผลที่มาจากเหตุผลปรากฏจากการกระทำของเจ้าของมีผลผลงานของเจ้าของเกิดเกิดความมุมานะเกิดความขยันมันเพียรเกิดความอุตสาหะพยายามที่จะเอาให้แล้ว มาจากไสมาจากจึงสิเริ่มต้นถ้ามันมีการเริ่มมันก็มีขี้เกียจขี้คร้านหมกมุ่นอยู่กับความ เศร้าความหมองความขี้เกียจขี้ข้านความขี้เกียจขี้ข้านอาภัพอับเฉาเศร้าหมองบ่เคยเป็นของดีแต่มันอยู่กับจิตกับใจเฮาที่นั่นเพิ่นจึงว่าหากิริยาการมาชำระมาชำระด้วยกิริยาการของธรรมของศีลของธรรมของความงานความดีเอาความดีทั้งหลายมาชำระความบ่ดีแต่วิธีคือใจใจของเฮานั่นแหละ บรรจุหมดทั้งความดีความบ่ดีความโง่ความฉลาดอยู่ที่จิตที่ใจ กิเลสอยู่ที่ใจธรรมะอยู่ที่ใจมาเหมาะสมสำหรับเรื่องเล่าทั้งหลายก็คือจิตคือใจคือมโนธาตุคือสิ่งที่อยู่กับเฮาเวลานี้ เฮาจึงว่าดูแลเจ้าของรักษาเจ้าของอยู่กับเจ้าของมันสิมีความสุขเป็นปกติอยู่กับสุคติไปกับสุคโตสุคติสุคโตเกิดจากการสร้างเอาเด้ไม่ได้เกิดจากแบมือขอแล้วก็สิได้มาสรณังคัจฉามิยังสั่นมันง่ายโพด
คือเมฆลดละในโลกลง และไม่ใช่อย่างฝุ่นผงที่ปล่อยล่องลอยไปวันวัน
เอาละพ่อ
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้